สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตค่ะเช้าวัน แต่เช้าใส่บาตรกลับมาแล้วได้มาถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศยามเช้า ที่บ้านค่ะ นี่ หลังจากที่เราใส่บาตรแล้วเราก็ มาชมสวนนะคะ ไม้ประดับ ที่เราปลูกไว้ หน้าบ้าน ต้นไม้ประดับห้อยไว้ ให้ดูมีชีวิตชีวา จะพาเพื่อนๆมาดูมะละกอที่ปลูกไว้นะคะ โตแล้ว เนี่ยบอนสี <laughs> มีอยู่ต้นเดียวนะคะ พาเพื่อนๆมา ชม นี่ค่ะมะละกอ ที่ปลูกไว้กำลังมีลูกนะคะ ปลูก8ต้นเหลือได้ต้นเดียวนอกนั้นตายหมดค่ะ รอดมาต้นเดียว นอกนั้นตาย บรรยากาศยามเช้าที่บ้านโพนพะไลค่ะ หลังน้อยๆปลูกผักปลูกพริก โล่งดีไหมคะตัดต้นไผ่ออกแล้วโล่งเลย บรรยากาศยามเช้าเนาะ ไม่มีอะไรมากมายอะไรค่ะอยู่แบบพอเพียงค่ะ ยามเช้า บางบ้านก็ยังไม่ตื่นนอนวันนี้ตื่นเช้าเพราะว่าไปใส่บาตรมาค่ะ บ้านนอกเราก็แบบนี้แหละค่ะ นี่กำลังปลูกอีก 4-5 ต้น ได้พาเพื่อนๆมา อัปเดตให้ดูนะคะ ต้องกั้นไว้ เดี๋ยวไก่มันเข้ามา ไก่มันจะเข้ามาขี้ นี่6 โมงกว่านะคะเนี่ย แต่ว่าแดดออกแล้ว แดดกำลังออก ไผ่ต้นนี้ล้มไปแล้วแต่มันรัดขึ้นมาใหม่ อากาศยามเช้านะคะ ไม่มีอะไรมากมาถ่ายเพื่อให้เพื่อนๆชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สุภี ชาแนล